พอ นะ อันนี้ครับเมื่อเช้าก็ว่าน้ำมันดันออกว่าเหยียบไม่ออกยังไงไม่รู้นะครับ อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube กองมันตันอยู่ปะ หมอกองบ่อ หมอน้ำไหม หมอน้ำมันตันอยู่ปะ เป่าหมอน้ำยัง เอ้ยล็อกไว้เลย ลืมล็อกไว้ เนี่ย อ่ะ
รถเกียวจะเข้าเป่าทีนึง
อ๋อรถเกี่ยวเป่าอ่ะออก รถเกี่ยวจะเป่าแล้ว นี่ครับหัวหน้าจรวย ไปเกี่ยวตรงไหนวะนี่
แถวๆนี้แหละ
แถวนี้โอ
เมื่อวานเจอ้ ลูกพี่ใหญ่ครับ
ไอ้ลูก
พันคอนั่นแหละ
เอ้ย
เลย
โอ้
เรื่องที่เราพูดตะเกีย
โอ้
นี่ไม่ได้เลยดิ ตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ย
พ่อนี่เลย
เมื่อวานหัวหน้าจรวดเจอลูกพี่ใหญ่ครับชู หัวใส่เลย
ทุกคอเลยครับ
ชูหัวใส่เลย
นี่เลย
โอ้ น่าจะเป็นจงอางนะพี่น้อง
อ่างโอ้ ไม่เคย ต้องงูแหวกควายครับ
เติมน้ำมันเนี่ย ไปเลยเดี๋ยวรถเกี่ยวเขา ถอยเลย เดี๋ยวรถเกี่ยวเขาเป่า สังเกตเบิ่งความร้อนหน่อยเด้อ เอานี่ครับ เลย ไปเอาไป โอ้วุ่นวายครับยามเช้า มีงานนะพี่น้อง หัวหน้าจรวยก็นี่ครับ ได้ภารกิจใหม่นะ ขับรถเกี่ยวนะหัวหน้าจร๊ย2 วัน 2 วันแล้ว นี่ก็เอา รถเกี่ยวมาเป่านะครับพี่น้องเป่ากรองนะ เอ๊ะคนขับเรานี่ทำไมมันยังไงเนี่ย มันงุกงักงักงักไงไม่รู้ เป่าหม้อน้ำเลย เออมันเคย รถกำนันพยายพี่กี่บ้าตัวไหนรถโจรด ไอ้ร็อกกี้น่ะ
อารากีนู้
หน่อยร็อกกี้สีน้ำเงิน เองเนินรางวัลใส่ซีเหรอเคยอยู่ยุบดาธาราพูดแต่คิดเคย
ปี โรซีแถวเกต ใส่ห้า รถของรถรถ รถใจกล่าว
เออ โอ้ ดูครับพี่น้อง คุณครับ โอ้ยลมมันไปทางไหนนี่ลมตีไปตีมาพี่น้องเอ้ย ดูหัวหน้าจร๊ย ต้องเป่าหม้อน้ำนะครับต้องเป่าทุกวันนะ ฝุ่นแล้วพี่น้อง เยอะเลย เอ๊ะเนี่ยบ้านไม่โค ก้นเรา
ลูกลอก
ก้นกระนะ
ลูกลอกมา
เรามาอย่างหน้าโต
นี่
ถ้า
ยังสอบพึ่งอยู่อ่ะ
แล้วถ้าเอาไอ้โอเปรียล
โอ้ยปอหนู
เตียนเอาตราหวยปอ
ลูกร้อยเตียบใหญ่
รอยเตียพยายรอยเตียกันนั่นเลย
เตียบใหญ่
พยาย เอ๊ะพยายทำไมมันเด้งจะเชื่อละของกันนั่น
ลูกเลอ
ดูครับพี่น้อง หัวหน้าจร๊ย เอาลูกเซียวครับลูกเซียว <laughs> เอาลูกเซียวมาขับ เจ้าแคทน้อยใจใหญ่เลย พอลูกเสี่ยวมาขับเจ้าแคทเป็นไข้เลยครับเป็นไข้เป็นหนาวมันน้อยใจแล้ว หัวหน้าจร๊ยไม่ขับมันแล้ว มาขับรถเกี่ยวครับ เนี่ย มันเลยน้อยใจเลยจอดซ่อมซ่า1 วันนะพี่น้อง เนี่ยไม่รู้ว่า ทางหัวหน้าจร๊ยจะเกี่ยวอีกนานไหมอีกหลายวันไหม
หมดงานครับ
เกี่ยวจนหมดแล้วเนาะ หลายวันแต่ว่าต้องเข้าไปดู ไอ้หน้างานด้วยไหมนี่ ฮะ
ครับ
ตัวมือหน้างานพ้องเริ่มเตา
เอ๊ะ งานไม่รู้ที่ด่าต้องซื้อ
นี่ ตะลานกี่จอใส่ซี่อ่ะ
ฮะ
ตะลานจอใส่ซี่อ่ะ
รู้ ปิงเลย
เตเวรถน้องเบสบันจ้าเลย
เดี๋ยวปิงเลย
เต้นมาจ้าเอ้ย
เดี๋ยว ไอ้ลึกดงนะ
อ๋อใกล้เคียงเฮ้ย
อ๋อ
ทำดาวกลมหรือไซเฮ้ย
ไม่เกิน
ไม่เกินวันง่ายก็ง่ายถ้าได้เทก็เต็มเลยถ้าได้เททั้งวันนะ
ทั้งวันเลย
หน่อย ไปบ้านได้อดไปเต้าลื่นหรอ เมื่อวานหัวหน้าจร๊ยว่าเจอเจ้า พญานะ น่าจะเป็นจงอางนะพี่น้องนี่เลยเห็นว่า เท่าท่อนี่เลย ชูคอใส่เลยนะ ชูคอใส่เลยแกว่า โอ้อันตรายเหมือนกันนะพี่น้อง ถ้าไปเกี่ยวตรงที่ มันรกๆหรือว่าไปเจอจังหวะพอดีนะ จังหวะพอดีที่เขาเดินผ่านมานะครับหรือวิ่งผ่านมานะ
อันนี้รูดเลือดรถลึง
โอ้นี่นู้บ่โอ้บ่ยกอันตรายเหรอเนี่ย
เต้ กุยนุยแน่นอนสามารถบ้านกุยนุยลือหวานนอนขึ้นมือวะ
<laughs> ว่ากระโดดดีเลยนะพี่น้องอันตรายนะงูอย่างนี้นะครับเป็นงูน่าจะเป็นเจ้าที่หรือว่า เป็นเอาบิดคลองเลย
เจ้าทิ้ง
จริงនៅវារកคลองរអី ផង
บางก่อนคือเจ้าที่หนึ่งคือ เรียบร้อยนกลัง
<laughs> ยิดเลยบ่
ฮะ
ยิดเลยเลย
ต้องมาได้ไว
ว้ โอ้ นะครับหัวหน้าจรวยมี
เออ ขึ้นมือแต่5 กิโล
เด็กอารักขา
กิโล 5 กิโล
เฉพาะเวีย
ฮะ
เฉพาะเวีย
โอ้ย
โอ้5 กิโลนี่ไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้อง
ยาวประมาณ4 เมตร
ใช่ เพราะกองจงอางไปยาวอยู่แล้วแหละ
คือคอรอบแรก ขึ้น2 เมตร
เอาเวียเอิร์ดมือเอิร์ดมือ
หน่อย ตามท้ายรู้อ่ะตอนนี้เออเลย
ว่าทายว่าบ้านยังจะว่าเลย นี่ฮะบรรยากาศ
ครับ
วันนี้ก็ภารกิจหัวหน้าจรวยก็
นี่มาเป่าลงก่อนครับเดี๋ยว ไปของตะบูก่อน
ไปเกี่ยวข้าวอีกเหมือนเดิมนะพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวอีกเหมือนเดิม
ก็ลงมาจากของตะบูนั่นเลย
จนกว่าน่าจะ เกี่ยวจนน่าจะหมดข้าวนะจะหมดที่เกี่ยวนะพี่น้อง ก็ให้ ลูกชาย ไปขับแทนก่อน นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ เราเข้ามาที่บริษัทวุ่นวายยามเช้าๆครับเป่ากรองกันนะครับ
ทางเอามือจะเจือกน้ำ
เวน้ำหนักเวเจอหนอ น่าเจอว่าช้างน้อย ติดมาก น้ำหนักมันเยอะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ